อยากปริ้นงานผ่านมือถือ แต่ไม่มีเราเตอร์ Wi-Fi ทำยังไงดี นี่เลยเครื่องพิมพ์ Brother DCP T430W แค่ทำตามขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลย ขั้นตอนแรกให้กดปุ่ม Wi-Fi และปุ่ม Copy Shortcut พร้อมกัน จากนั้นตัวเครื่องก็จะพิมพ์ข้อมูล Wi-Fi Direct ออกมา เพื่อใช้ในการเชื่อมต่อกับมือถือค่ะ ขั้นที่ 2 เราก็จดชื่อเครือข่ายหรือ SSID และรหัสผ่าน เพื่อที่จะนำไปใช้เข้า Wi-Fi ในมือถือของเรา
เปิด Wi-Fi ที่มือถือของเราจากเมนูตั้งค่า แล้วเลือกชื่อเครือข่าย กรอกรหัสผ่านลงไป แบบนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน Brother Mobile Connect มาด้วยนะ เข้าแอปแล้วเลือกเครื่องพิมพ์ Brother DCP T430W โดยการลงทะเบียนเครื่องพิมพ์ของคุณ เลือก DCP T430W พอเราลงทะเบียนเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็สั่งพิมพ์เอกสารที่เราต้องการได้เลย สามารถตั้งค่าเพิ่มเติม หรือเลือกหน้าที่เราต้องการปริ้นก็ได้นะ
และนี่ก็เป็นงานที่แครอทปริ้นออกมาผ่าน Wi-Fi Direct โดยไม่ง้อเราเตอร์ พิเศษแถมท้ายสำหรับใครที่ซื้อเครื่องพิมพ์ Brother Series T ไป สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ Brother เพื่อเพิ่มการรับประกันได้อีก 1 ปีสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์ที่ปริ้นง่าย สะดวกรวดเร็วทันใจ สามารถมาช็อปได้ที่ KTC 101 ได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้แครอทขอตัวไปปริ้นรูปสวยๆต่อก่อนนะ บ๊ายบาย